ไม่ได้
วันนี้ผมจะมาทดสอบเบรกเกอร์ของยี่ห้อบิทิชิโน่นะครับผม
ส่วนอกุศลต้องพยายามระงับไม่ให้เกิด หรือ
เห็นไหมครับ อันนี้ยี่ห้อบิทิชิโน่เหมือนกันครับผม
ทำพิธีเป่าๆแสกๆแล้วมันก็ได้
นะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับผม ผมจะทดสอบก่อนนะครับผม
อย่างนั้นก็แสดงว่าสูตรของพุทธเจ้าใช้ไม่ได้
อืมของนี้ของยี่ยี่สิบแอมป์นะครับผม
สูตรของภิกษุณีคนนี้ใช้ได้
อืม จะลองดูนะครับผม
สังคมมัน ฉวยโอกาสกันเยอะอยู่เนี่ย เพราะฉะนั้นต้อง
อ่า
รุด
ลองดู
ตีหน่อยนะ นี่เกี่ยวกับกรรมที่มัน
อืม
เป็นคดี
เบรกเกอร์
แล้วก่อเป็นบารมี
แบตเตอรี่
ก่อกรรมที่เป็นบารมีใช่ไหม
ทดสอบแล้วครับผม
ส่วนเป็นคดีเนี่ย
อุ้ย
เราหลีกเลี่ยง
ไฟแรงมากเลยครับผม ทดสอบแล้วครับผม
นี่นะครับ ทีนี้ ทางพระพยอมก็ยังบอกอีกนะครับ บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนี่นะครับ คือพระพุทธเจ้าบอกว่าสุดยอดในการควบคุมกรรมก็คือหูจมูกลิ้นกายใจ ถ้าเราไม่ปรุงแต่งให้เกิดความอยากความต้องการอย่างนี้เรียกว่าสกัดกรรมแก้กรรมและอยู่เหนือกรรม
ครับผม
แต่ถ้ามาทำพิธี
อ่าตัดนะครับผม
เป่าเสร็จแล้วแก้กรรมได้แสดงว่าสูตรของพระพุทธเจ้าแก้กรรมไม่ได้
ถือว่าโอเคนะครับผม
สูตรของภิกษุณีคนนี้ใช้ได้กับสังคม ถือว่าเป็นเรื่องฉวยโอกาสนะฮะ ฉวยโอกาสกับสังคม
อ่าอันนี้ผมจะทดสอบของสิบแอมป์นะครับผม
นี่นะครับ
ว่ามันจะตัดหรือเปล่า
เอาละครับคุณผู้ชมครับถึงช่วงท้ายรายการนะฮะก็ติดตาม
ดูครับผม
ดูนะครับว่าใครที่ได้รับเสื้อปัญญาประกันแตกของท่านวันนี้ที่ส่งภาพมาให้ชมกันมีคุณสนุกเกอร์บอกว่าชอบไปตลาดเสรีพุทธมณฑลสายห้าค่ะ
อ่าตัดนะครับผม อ่า
สั่งไปสิบชาติ
และตลาดเวิลด์มาร์เก็ตเลียบคลองทวีวัฒนาของครบและ
พอแล้วเหรอ
อ่า
ถูกสะดวกดีนะครับ
อันนี้ช่วยคนพิการ
อีกท่านหนึ่งนะครับคุณกาญจนา
อ่า ตัดนะครับผม
สั่งไปตั้งนานแล้ว
บอกว่าตลาดที่ชอบไปคือตลาดนัดใหม่ที่ฉะเชิงเทราค่ะของมันเยอะและอร่อยเป็นแบบ
ช่วยคนตก
อ่า
วิถีชาวบ้าน
ได้ยาก
ผมจะทดสอบนะครับผม
นะครับของ
สำหรับช่วงนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ